ฟันนะแปลงว่าแปลงว่าฟันนะ
หยุดพูดได้ยัง
พูดเรื่องจริงไม่อยากจะเดี๋ยวหาไปก็หาว่าพูดมากไปแกล้ง
ก็นี่ไงกูถามว่ามึงหยุดพูด
ฟุ้งเลยป่ะ เยี่ย สวย
Klappa takten alla barn, barn. Bullfest, bullfest hela dagen. Vete mjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิงห์เหน่ออีกเช่นเคยครับมาเจอกันกับพ่อบ้านใจกล้าอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้จะมา ปั่นประสาทเมียครับนะวันนี้ผมจะมาบูลลี่เมียครับ ก็คือว่าตอนนี้ เมียผมอ่ะ มันลงไปเข้าห้องน้ำครับน่าจะไปขี้ครับ เดี๋ยวทีเนี้ย พอเมียผมขึ้นมา ผมจะเริ่มปฏิบัติการบูลลี่ครับปั่นประสาท ปั่นทุกอย่างอะปั่นให้หัวร้อนผมจะทำทุกอย่างครับบูลลี่ให้ถึงที่สุด เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ สักครู่นะครับมันแน่นอนเดือดเดือดเหมือนเดิมเพราะบัตรใจกล้าใช้ยาก โอเค
Five minutes later.
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วครับทุกคน เตรียมเตรียมพบความสนุกครับมาแล้วเดี๋ยวผมจะปั่นมันครับ มาแล้วมาแล้ว
รู้ไหม ว่าทำไมมึงเขาถึงมองมึง
มา
มึงจอดรถ มึงไม่ขยับหน้าเข้าไปล่ะ
เรื่องของเขาดิ ก็ทำไปมาวะ
ฉี่แล้วก็เลย
นานเกินโอ้โห
เลยเถิดไปนิดนึงมันปริ่มมันปริ่ม
ขี้แตก
นิดนึง
ถึงว่าเหม็นที่อะไรขึ้นมาบนรถเหม็น
แหม ปาก
ล้างมือล้างตูดล้างตูดปะเนี่ย เหม็นที่อะไรจังวะ
ว่าเราจะจบ ที่ผ่าน
พูดยังไม่ชัดจะร้องเพลง
คิด ฉัน
ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลง ฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลง
เยี่ยมหมาเยี่ยมรถสังกะสียังเพราะกว่า พูดไม่ชัดจะร้องเพลง
พูดจาไม่ดูตัวเองเลย
แต่โอ้ผมร้องเพราะ
มึงร้องออกมานี่หมาตายทั้งซอย
มึงร้องออกมาดีหมาตายทั้งซอย
เหม็นเหี้ย เหม็นอะไรวะ
เรื่องแค่นี้มันขี้หมา
ล้างตูดเปล่า ผม
กาแฟไหมคะ
ไม่กินไม่ชอบไม่ชอบกินกินแล้วปากเหม็นนี่ไง
ช็อกโกแลตไหมคะ ดีดแน่นอนวันเนี้ย
ไหนลองดูดิ อือหือ มันขี้มา
เฮีย ขี้เปียก ขี้เปียก
มาสุกไม่ดูแลตัวเองไม่ปล่อยตัว เหม็นมาแต่ไม่อยากพูดแล้วเหม็น ฟันนะแปรงนะแปรงว่าฟันนะ
หยุดพูดได้ยัง
พูดเรื่องจริงนี่ไม่อยากจะเดี๋ยวหาไปก็หาว่าพูดมากไปแกล้ง
ก็นี่ไงกูถามว่ามึงหยุดพูด
ฟุ้งอยู่ในปาก เนี่ย สวย
ได้ยัง
เฮียขับรถอยู่ ไป
มึงก็ไปหาใหม่ดิ
ไปหาเราจะเอาคนนี้แหละ มันเหม็น
เฮีย
เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เมื่อก่อนสวยหอมอะไรโอ้ยรถรถอยู่ครับรถอยู่
ถามว่า หยุดพูดได้หรือยังมึงหยุดพูดได้หรือยัง
โอ้โหมึงเดินหายเดี๋ยวชนเนี่ย โอ้โหเออก็แบบเออเป็นหน้าตาดีรูปร่างเมื่อก่อนผิวพรรณดี
กูบอกให้หยุดพูด
ตอนคบใหม่ๆไม่เป็นอย่างนี้เลยวะ แปรงฟันวะแปรงฟันวะ แปรงวะ
หลุดปากมาใช่ไหม
เหนื่อยใจ รักเลยถึงได้เตือนจริงเมื่อก่อนเป็นมานานแล้วแต่ไม่อยากพูดไม่บอกเอง ทนมานานแล้วเรื่องกลิ่นเรื่องเหม็นแล้วเนี่ย บางทีนะเองมาแล้วโหจักรลงจักรแล้เหม็น กูรักไงต้องทนไงทนเหม็นไป
เมื่อไหร่จะหยุดพูด
แต่วันนี้มันก็ไม่พูดเดี๋ยวก็กลัวคนอื่นมาว่าเมียเราไง
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เราก็ต้อง เราก็ต้องพูดหน่อย เออก็เองก็ใจเย็นนี่ฟังเขามั่งโอ้โหหัวร้อนตลอดเลย
โอ้ยตัวเองดีๆตลอด
รถขับรถขับรถ
เชี่ย
หายขับรถขับรถอยู่ ก็รักกันมันก็ต้องเตือนกันมันเหม็นเนี่ยมันเหม็นน่ะปรับปรุงสิไม่ได้ใช้อารมณ์ปรับปรุง
เมื่อไหร่จะเลิกพูดเต่า
ทำให้มันดีแปรงฟงแปรงฟันมั่ง เนื้อตัวครีมมาทาให้มันหอมมันเป็นผู้หญิงหน้าตาก็ดีโอ้โหกลัวคนอื่นมาว่าเมียเราเลย
กูถามว่าเมื่อไหร่จะเลิก
ไม่เลิกหรอก
เลิกพูดได้แล้ว
แอวลันปัดลันปัดลัน
น่ารำ คาญ
แอวลันปัดลันปัดลัน
ให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้
เอาแม่งพูดเตือนอะไรก็ไม่ได้ที่ฝ่า ใช้แต่กำลังอะพูดอะไรก็รับฟังมั่ง มันก็จะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น
มึงอะดีตายเลยเลิก
อะไรเก่งมาพูดมาเป็นเงี้ย หยอกหยอกหยอกเล่น หยอกรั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 ก ไม่เหม็นดาเดี๋ยวปลากูอีกกับมือไว้ด้วยมึงอ่ะ หยอกล้อเล่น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 ไม่เหม็น ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น โอเคโอเค งอนอะไรล้อเล่น เฮ้ย แย่เล่นมันไม่เหม็นหอมหอมเนี่ยหอมหอม อือหอม
ไม่ต้องมายุ่ง
หยอกเล่น เหม็นอะไรเนี่ยหอมนะครับ
ไม่ต้องมายุ่ง
หยอกนะ งอนแกล้งเล่นหอม มันไม่จริงนะกูแย่เล่นเฉยๆแหม
แย่เหี้ยอะไรอย่างงี้ล่ะ
เออก็ลองดูว่าจะหัวร้อนไหมดีกันดีกันมาเลย
มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองมึงก็ชอบอย่างเงี้ย
สวยหอมสวยหอมทุกอย่างเลยแม่
Two thousand years later.
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
กูว่าแล้ว ว่ากล้องทำไมหันหน้าไปทางโน้น มึงนี่มันอื้อหือไอ้เต่า
โอ้ยโอ้ย หายแบบตังก็บอกแล้วไม่จริง แย่เล่นเฉยๆบูลลี่บูลลี่ไงลองบูลลี่เมียไง วันระดับความหัวร้อนนะเนาะ กล้อง
อืม
ยังไงทุกคนชอบไหมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะนะครับอยากให้ผมทำอะไรเม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับ สุดยอดครับคลิปนี้สำเร็จความหัวร้อน จะเหม็น หายเหม็น
ไอ้เต่า
เหม็นเว้ย